สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Delphi for Engineering นะ เป็นการเขียนโปรแกรมติดต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ นะ วงจรนี้จะเป็นวงจรควบคุมอุณหภูมิ นะ ผ่านคอมพิวเตอร์เก่า โดยที่ ตรง Max 232 เนี่ยจะเป็นวงจร interface เพื่อส่งข้อมูลจากไมโครคอนโทรลเลอร์ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ โดยปกติแล้วคอมพิวเตอร์เก่าเราก็ จะเลิกใช้ แต่ วงจร ในส่วนของคอมพิวเตอร์เก่าเนี่ยจะมี interface RS22 ซึ่งสามารถใช้งาน ควบคุมงานเล็กๆได้ แล้วก็ Windows 10 เองก็ยัง support อยู่สำหรับ Windows 32 บิต นะหรือคอมพิวเตอร์เก่า ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ใช้คอมพิวเตอร์นี้ส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ ได้อีกต่อหนึ่งนะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานนะครับ ในส่วนของบอร์ดควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ MCS51 ตระกูลนี้ก็ จะออกแบบไว้ 4 บิตสำหรับเป็นรีเลย์ แล้วก็อีก 4 บิต สำหรับเซ็นเซอร์ควบคุม ในโปรแกรมตัวอย่างวันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ย จะโปรแกรมเฉพาะ รับเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่วัดระดับน้ำนะจะส่งข้อมูลมาบอก ผ่าน RS22 ถ้ามีการช็อตวงจรช็อตกัน นะครับ เช่นถ้าเราเอาไปจุ่มที่น้ำเนี่ยเนื่องจากเป็นแรงดันต่ำนะครับก็ได้นะความชื้นนะครับพอช็อตวงจรปุ๊บตรงนี้ จะส่งข้อมูลเข้าไปที่นี่ไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็โปรแกรมส่งข้อมูล ออกที่ RS22 สำหรับเซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วลม วัดแสง สีขาวนะ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น วัตถุวิ่งผ่าน นะ ทั้งหมด ตรงนี้เนี่ยในส่วนของโปรแกรมตัวอย่างนี้ก็จะไม่ได้โปรแกรมไว้นะครับให้ส่งข้อมูลกลับไป จะโชว์เป็น LED ติดนะครับให้เห็นเพื่อว่า มันทำงานได้นะครับ ถ้าเราแกะโปรแกรมเพิ่มปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถส่งข้อมูล เข้ามาแสดงที่ RS232 ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับในส่วนของรีเลย์เนี่ย จะมีการสั่งงานจากคอมพิวเตอร์เข้ามาที่ Max 232 ตัวนี้ นะครับ ส่งกลับเข้ามาที่ ไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็ ส่งข้อมูลไป เพื่อ on off relay แล้วรีเลย์เนี่ยหลังจากมีการติดแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากขับเสร็จปุ๊บตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์จะส่งข้อมูลกลับ นะส่งข้อมูลกลับไปบอก ที่คอมพิวเตอร์ว่าติดแล้วนะครับจะแสดงบนหน้าจอ นะเดี๋ยว หลังจากนี้ เราจะมาดู การทำงานของบอร์ด ทดลองกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราลองมาดูนะฮะ อันนี้โปรแกรมจะสังเกตว่า เขียนด้วย Delphi นะ หรือ Delphi 10.3 เป็น เวอร์ชั่นใหม่ นะ ซึ่งตอนนี้เป็น 10.4 เพิ่งออกมานะครับ โปรแกรมนี้ก็จะถูกออกแบบนะเป็น ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกก่อนนะครับ ก็จะแสดงอุณหภูมิที่ตรงนี้นะครับ จากเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ตรงนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็น board control นะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นปุ่ม on off relay นะครับ ก็จะมาพอดกราฟ นำค่าอุณหภูมิมาพอดกราฟ ลักษณะของกราฟเนี่ยจะออกแบบ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าจึงจะ record นะ สำหรับ ผู้เขียนโปรแกรม นะ ต้องระวังด้วยนะครับณตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าอุณหเรา record ทุก 2 วินาทีหรืออะไรประมาณนี้จะทำให้ เปลือง memory นะครับเปลือง record นะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในการออกแบบนิดหนึ่ง ในเรื่องของกราฟ ตัวกราฟเนี่ย ของ โปรแกรม นะครับจะ ใช้ memory ของการ์ดจอนะครับ อันนี้ก็ลอง on off นะครับ จะสังเกตว่า เมื่อ ตัว LED ติด นะฮะ ก็จะส่งข้อมูลกลับมาตามที่เราโปรแกรมไว้ว่าเป็น switch on นะฮะ ก็จะ on ทีละตัวนะครับ นะฮะ หลังจากที่เราส่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่เขียนโปรแกรมไว้เนี่ย มันก็จะไม่ จะไม่ ส่งข้อมูลกลับมา ว่าเป็นสวิตช์ on การเขียนโปรแกรมในไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ จะสังเกตเห็นว่า เป็นการสื่อสารแบบสองทาง มีการ ตรวจเช็ค ว่า เมื่อสั่งงานไปแล้วเนี่ยทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของโปรโตคอลการติดต่อสื่อสารชั้นสูง นะ จะไม่ให้ปล่อย ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยทำงานโดยลำพัง นะโดยที่ไม่ตอบกลับ นะ อันนี้ก็ลองช็อตนะลองช็อต ตัววัดระดับน้ำดูนะครับ จะเห็นว่าไฟติดปุ๊บ ก็จะส่งเข้ามา เป็นสีเขียวเห็นไหม เป็นสีเขียว เป็นสีเขียว ทีนี้ มาพูดกันต่อในเรื่องของ กราฟนะฮะตรงกราฟเนี่ยจะใช้ memory จากการ์ดจอ นะฮะหรือว่าจอ onboard ถ้าเกิดว่า เราใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ย memory เต็มทำให้คอมพิวเตอร์ hang ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นที่มาว่า กราฟเนี่ยใช้ ระยะสั้นๆนะครับควรจะใช้ระยะสั้นๆดีกว่า แต่เนื่องจากว่าตรงนี้ทำเพื่อเป็นต้นแบบนะครับ อันนี้ก็ลอง ทดสอบ นะตัวเซ็นเซอร์ นะครับพอดีว่า ไม่ได้เขียนโปรแกรมไว้นะครับให้ส่งข้อมูลมาโชว์ บนคอมพิวเตอร์ หรือว่าอาจจะเขียนไว้แล้วก็เซ็นเซอร์เสื่อมก็ไม่ทราบ <laughs> นะลืมแล้วเพราะว่าวงจรนี้ทำไว้นานแล้ว แต่ จะมี LED ติดนะครับถ้าเราพอดีว่าตัว connector มันบังอยู่ อันนี้ detect สีขาว detect สีขาว ถ้าดูดีๆจะมีแสง LED กระพริบอยู่ข้างในแสดงว่ามันทำงานปกตินะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้โปรแกรมเพื่อส่งข้อมูลมานะเพราะว่าดีช่วงนั้น มีการลบโปรแกรมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วงไม่ได้ใช้งาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นฐานนะครับเริ่มต้นนะเราต้องเริ่มต้นจากการทดสอบตรงนี้ก่อนอันนี้ลองปิดไฟเพราะว่า บางครั้ง ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไม่ให้มีแสงรบกวนนะครับ ด้วยนะครับเวลาใช้งานเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ cover นะฮะควบคุม นะครับ ทำ cover ควบคุมเพื่อไม่ให้มีแสงรบกวนจากภายนอกนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยทำงานก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับ ในการพัฒนาต่อไปเนี่ย การที่เราจะทำเป็น Internet of Things นะครับ หรือ อะไรต่างๆนะครับเราก็ สามารถ นะครับที่จะเขียนโปรแกรม นะสำหรับควบคุมพารามิเตอร์ต่างๆเก็บไว้ในฐานข้อมูลบนคลาวด์ นะครับ แล้วก็เราก็เขียนโปรแกรมตัวนี้ นะครับเข้าไปที่ คลาวด์เพื่อดึง พารามิเตอร์ควบคุมอย่างเช่น อุณหภูมินี้จะให้รีเลย์ทำงาน อุณหภูมิไหนจะหยุดทำงาน ให้รีเลย์ตัวไหนทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่ก็เราก็ ไปเขียน ลงบนบันทึกไว้บนฐานข้อมูลนะครับ บนฐานข้อมูลบนคลาวด์ได้เลยนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ ทำหน้าเว็บอีกตัวหนึ่ง นะเพื่อไปปรับปรุงพารามิเตอร์บนคลาวด์ นะครับ ปรับปรุงพารามิเตอร์บนคลาวด์ แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ย ก็จะ สามารถที่จะ อัปเดตลงมาโปรแกรมนะแล้วสั่งงานไมโครคอนโทรลเลอร์อีกที นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเมื่อฐานข้อมูลทั้งในส่วนของ Setting และโหลดรายงานการควบคุม นะอยู่บนเว็บแล้ว นะ มันก็เป็น Internet of Things ดีๆนี่เองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดแต่ในส่วนของการเริ่มต้นพื้นฐาน นะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน โอเคครับแค่นี้ สวัสดีครับ
โปรด Subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ